คุณดอน สอนระเบียบอดีตเคยเป็นนักร้องค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตาม ถูกส่งตัวอยู่ที่ศูนย์วัดพระบาทน้ำพุ หลังถูกทายาทและภรรยาทอดทิ้ง ไม่มาดูแลค่ะ ทางวัดต้องรีบออกมาแจ้งนะคะว่าไม่เป็นความจริง เผยครอบครัวอีกฝ่ายแค่มาทำบุญ กรณีที่เป็นสื่อสังคมมีการเผยแพร่ภาพและให้ข้อมูลไปในทางที่ผิดๆล่าสุดนี้นั้นนะคะ ก็มีการเปิดเผยความจริงว่า จากที่เป็นข่าวล่ำลือไปนั้น ไม่เป็นความจริงเลยละค่ะโดยเรื่องราวนี้เป็นข่าวลือตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางครอบครัวนักร้องนั้นเดินทางมาทำบุญที่วัดก่อนที่จะเดินทางกลับไป โดยอดีตนักร้องดังไม่ได้ถูกทิ้งให้มาอยู่ที่ศูนย์ อีกทั้งอดีตนักร้องอย่างคุณดอน สอนระเบียบจึงเปิดเผยช้าๆ ก็เพราะว่าพยายามกัดฟันพูดทำให้ชัดเป็นบางคำ พระเอกหนุ่มบินเป็นคนแนะนำให้มารักษาที่วัดแห่งนี้ ก่อนปลายปี 54 ที่ผ่านมา แต่ไปๆมาๆก็เริ่มมาอยู่ประจำปี 55 จนถึงเดี๋ยวนี้ เมื่อสอบถามว่ามีคนในวงการนักร้อง วงดนตรี วงบันเทิงเนี่ย รวมถึงเพื่อนฝูงมาเยี่ยมที่วัดบ้างไหม อดีตนักร้องเริ่มมีน้ำตาคลอบ้าง ก่อนจะพูดว่าไม่มีใครเลย ส่วนอาการทั่วไปของคุณดอน สอนระเบียบ ท่านพระครูอาทรกล่าวว่าทั่วไปพอใจมากและก็ดีขึ้นตามลำดับ ทุกส่วนการตอบสนองดี แต่สุขภาพจิตใจก็ต้องใช้เวลา เนื่องจากคุณดอนเองมีอาการชอบเก็บตัว ชอบเงียบ ซึม ทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยเสียงเพลงค่ะ ส่วนจะหายเป็นปกติหรือไม่ต้องใช้เวลานานพอสมควร เป็นกำลังใจให้ค่ะ
But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are